หลังจากที่เป็นเรื่องราวที่สร้างความแปลกใจ จากที่ได้มีผู้พบเห็นลิงยักษ์หรือพญาวานร บนเขาหน่อ ตำบลบ้านแดน อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ และได้ถ่ายภาพเอาไว้ได้ โดยหลังจากที่ได้มีการเผยภาพนี้ออกไป ล่าสุดนักท่องเที่ยวนับร้อยคนเดินทางมาพิสูจน์ด้วยตาตัวเอง ซึ่งในขณะที่กำลังนั่งรอดูลิงยักษ์อยู่นั้น ปรากฏว่าจู่ๆก็มีลิงปรากฏตัวบนยอดเขาหน่อ โดยเห็นเป็นลิงสีทองผ่องอำไพไปยืนอยู่บนยอดเขาหน่อช่วงบนสุด เป็นจุดเดียวกับที่ได้ถ่ายภาพลิงยักษ์เอาไว้ได้ ท่ามกลางเสียงฮือฮาและพากันแตกตื่น ซึ่งการปรากฏตัวครั้งนี้เป็นเพียงการปรากฏตัวระยะสั้นๆเท่านั้น ทั้งนี้ในเรื่องของลิงยักษ์บนภูเขาแห่งนี้ มีทั้งคนที่คิดว่ามีตัวตนจริง และไม่มีตัวตนกันเป็นจำนวนมาก จนต้องมาพิสูจน์ให้เห็นกับตาตัวเอง
อ๋อ ใช่ใช่เดี๋ยว รุ่นหวานกลางเห็น ขายที่กลางเห็นเปล่า ขยับได้ด้วย
อย่างไรก็ตาม สามารถติดตามข่าวสารข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ด้านล่างเลยค่ะ